พอมาเลยว่าเพียงนางวางเขาก็ไม่เฮียสุบิมาข้ามมาอ๋อเจ้าน้ำซัวใครยิงก็ห้องช่วยชูชูใครกูกับเปียวกับมุนด้วยกันหน่อยมั้งเผเอ็นลำสูงเอ้มูจักขากลางเราหัวผัวมาคำมาหันตั้งมาหันตั้งมาจำเฮาเยามือไก่ติดลำเฮาขาเออว่าได้ว่าเกาโขงลำเกาเลยก็ไปแบบนี้ยังเนี่ยมาไม่ ก้อยกานางเขาตกเจ้เขาเออจึงนางเขาเออเข้าช่องหวานทักหลายมีความเป็นช้างเอามือไว้ในลูกเดินคันเขาเด่นก็อยู่ก็อยู่อยู่ก็จึงก็ชานกินขนมลูกเด่นก็ไข่มวยเอาเขาหน้าหน้าก็เด่นก็ไข่ปะแก้เหมาหน้ากาวตั้งเสียงเยาเออหน้าเขาก็ก็ไข่แก้บนตั้งจูเมียวจูไก่เด่นน้ำหนองมาได้จะมองหนาก็ไข่กินเขาเนื้อลูกที่เกี่ยวกับได้เออสุยันไข่พักไว้นะลูกดีนางอาลองมันเงียบแฉ่มถึงช่างตัวยออยู่นะลูกก็แบบเป็นฉันเขาพักเมื่อกินฉันเขาพักเมื่อกินฉันเขาพักเมื่อกินมาบอกบอกอะไรมาหกหรือเจ็ดหรือมาว่าอะไรของนางเนี่ยจับต้องปลาตัวน่ะกำได้ มาน้องนางเนี่ยชาเนาะก็ไม่กุนกับปีปีมาก็ได้จึงนางคนนี้ว่าอ้าจู่เจ้านางกินข้าวน้ำได้หิมหัวนางก็ปึงนะเออหิมหัวเออเรียกเป็นนางนางเลยเปิดกล้วยถ้วยใจก่อนนะฮะอีกโคตรต้องเบียบเบียบไปต้องงานต่างใจเพียบความแคบเออห่างกันมาเต๊ะๆเมื่อต่างเราเจ้านายก้าไม่สีดาว่าเป็นไหน ว่าแต่เมื่อเราเจ้านางเอาไหม ว่ากาเจ้านางอูหมุนที่เอิงอุ้มเนื้อมังอุลา ไกวอากาใจหวนเตรียมเจ้านาวกาเขาขาหลักหนาไกวซานด้วยไปด้วยมาเหมือนมียิงมันเยา อ่างหูผู้ละมันวันลอยอยากตัวนาเรื่องเปิดกวยถวยใจก็หยาบหนาเห็นคอตัวแยบแยบยาวเฮ้ก็เจ้านาวเนี่ยมันเป็นแค่บนนอนด้วยมันเยาที่ขา ฮัลโหล จ่องที่ว่าเขาจะได้ มือห่องมาดูลูกผมเป็นมือห่องมาคำไหน <coughs> เจ้านางความมือที่หอจะมีจอนี่เขาว่ามือไหนปัดมือยังพอมือเตื้อมเจ้าได้ชานี่ยาวหนากำไหน ฮะ ไม่อี เพื่อเสือก็เป็นเมียไม้ เมื่อเช้ากับผมไงผมนอนโดยมา เราได้ได้มีมีอูไหน เอออูสุก็ตายเมื่อสามีได้อายเบอร์ในเมื่อ เมื่อเนี่ยมาหนูไหนผมเมื่อนอนโดยมา อ๋อ อย่าเปียชีเจลาลาอันคาลูกยิงแล้วมาเต้าสู่อันมานอนโฮมเหนือกูมันเข้าเป็นจะหยดหยดนิ้วนิ้วหยดนิ้วกว้าง เมียวคาไลเจ้าหนังคาลูกก็อย่าไม่ใจที่คาอย่าไม่อย่าปูลาลาลา ว่าเมียวข่อยลูกก็ลอยลอยมันจึงเจียนหมอเอามาเมียวเมียวคาเอาเมียมาไปเออเออเมียวคาเออ <coughs> ข่อยมั่มบ้านข่อยมั่มบ้านนะอียายเปิ้นออกมาถ้าอายอย่างเดียวก็มีผัวว่าอายเปิ้นมีผัวผมเลยหู้เยอะเออในหนานดอกจ้าป้นดอกมันเปิ้นหู้หยังป้นเปิ้นหู้ดอกพอดีเออฮ่าดอกเปิ้นดอกนี้เปิ้นปันเปิ้นสอนเฮาก่อนจ้าอู้สูในกำลาหรือเมื่อย่านนั้นป้อมอย่าอายาอู้สูขึ้นอำปันเอาโพกับมาได้หือล่ะก็แล้วไม่ผมก็เออเฮงยาอู้สูกับมาได้หือล่ะเออในหมอยาวคาลูหมอยาวมันมายาละเออเมียไปถามหาแล้วไปมายาใครเออก็บอกมายาเลยก็แค่อู้สูพิจารณาได้ไหมอะไรไหมปัดมือยัง มือขาแล้วมืออย่าปั่นปอขึ้นนี่ขาละก็เลยแมวแขนปอหนาแขนมือบิจะขึ้นเอาขยาวอาลองก็ขึ้นมาเด็กก็ไม่อ๋อก็ในฮะ ผมมือนะอ๋อเจอไม่เอออาลอฮาดิเจมา วันไหนเพิ่นหนามาก็ลั่นกันหนามาก็มาวันแล้วก็ตันหัว เอาไว้อุสุลูในเป็นยังไงเอ๊ ไอ้เจ้าพ่อหาไก่เนี่ยเจ้าแหลนเล่าให้หนอ พ่อหามือเขาแหลมแหลมเหมือนไหนหนอ อ่ามาได้ตั้งอันตั้งอะเยอะ เฮ้ยมันได้ลูกยิงเขาแหลมลาดเว้ย อ๋อลาดค่ะลาดค่ะ ของเจ้านาวปานามีเอาใครอยู่ปานาคว้างเอาใครอยู่ปานาคว้างนี่หือ ของเอาพยาอูสูขึ้นว่าไหนได้เอาเฮ็ดผัวไหนครับลูก ของข้าชับยาเปลี่ยนได้เอาข้าหนาข้าไม่ให้ดูคุยก็เหมือนได้ยาอะไรครับลูกไปไปยาเลยก็ยาเรียบได้ยาลาบอยู่เนื้อค่อยอยู่ก็ ท่านตายไปเลยอ๋อเปียงค่ะ อันลองปั้นของมือเด็กก็ได้เพราะว่ามือแผวนะมือเธอดีนักการตายอย่างก็ไม่มือหวนน้ำเสียนก๊อกควักใส่ช่องก๊อกไอ้มือมาย่อยๆป๊อกควักไอ้สามก๊อกคนลุกดังตอกซอกไอ้หอง เอาควักไอ้แสงก๊อกมาในของมือตามมาเยี่ยวยาวเนี่ยหูวันหูมือมาออกแมงสั่งชาเด็กก็ไม่แช่น้องพ่อหามีก็อยู่เออ อ่านายก็ไม่ชี น้ำมีเพียเลย โอ้เขาไปอุสุห้องได้ยังไงนาง เจ้าข้าโยมแม่อุสิอุสุเที่ยวไหน มาเลยมาคาจ้าเลยมาคาจ้าเลย อ่าหล่อหล่อเจ้าถึงสุได้ขึ้นมาเลยมาคาจ้าเลย อารู้ที่เป็นอุสุที่หือเนาะเนาะก็ได้ตัวเองกว่าเรียนเขาลูกกว่าก็ไม่เรียนเขาลูกเจ้าเที่ยวไม่ อ่าเขาแค้นเอาดูเขาแค้นเอาดูอ๋อ จงขาจงขามีก็หมายาค่ะอ๋อเออเป็นขุนชื่อแก้วหมายาเขาในนอเป็นก้นนั่นเขาค่ะ ก็ดูยิ่งมา <coughs> เป็นก้นเออโอ้เป็นก้นเออ อ่าก้นวันหลังเมืองหลังมายาปอเนี่ย ก้นเมืองปาราณสีเออปารามีกู้สู่เอาไอ้จองถึงเลยมายาปอมกาถึงเลยมาเป็นลูกคุยปออ๋อ อ่ามันมาจะลูกคุยเขามันมาจะลูกคุยเขา ก็มาปันให้ลูกคุยเขา ฮัลโหลอยู่ในป้อมปันให้ลูกคุยขลาก็ มันเป็นคนยาเขาก้อนหนึ่งเยอะๆเกาเตียวเฮ็ดปอพึ่งเขาเออ เกาเตียวเฮ็ดปอเก็บเขาเออมีมันในกำเป็นจักกาอะไรอ่ะอ่ามีมันในกำเขียนมาอ่ะกำปันเฮ็ดลูกคุยเขาได้กำเฮ็ดอาชีพเปี้ยวน่ะถามว่าที่เป็นพ่อก็สามารถเย็นเป็นลูกเขาได้ พ่อเออพ่อพ่อพ่อวันนั้นแต่ลูกยิ่งความพ่อเออ พ่อวันนั้นแต่ลูกยิ่งความพ่อเออ เออว่าก็ไว้ได้สูว่าก็ไว้ได้สูเอดูจะลูกยิ่งเขาเออกันกล่าวมาเตี้ยสูก็สูแค่ย้อนก็เป็น ลูกคุยเฮาเนี่ยก็เออลูกคุยก็เฮอไหวปอพึ่งก็ไหวว่าจ้อมกันเฮาเป็นคนเดียวกันเนี่ยก็ เออก็ได้เจนจ้าเจนใจว่าได้บ่นั้นก็ใหญ่ว่าใหญ่ไม่จะไม่ไม่จะเออกำนันได้กะวันตามมือน่ะเออลูกคุยก็เฮอว่าเออปอพึ่งก็ว่าก้อยกะว่าเฮอเยาคนเดียวกันคุยปึ้งคุยปึ้งคุยปึ้ง เยี่ยวที่คุยปึ้งเนี่ยมันก็ว่าได้ไม่เฮ เออป้ออันลักเอาคุยออกมาก็เป็นปึ้งว่าได้ก็ไม่เฮ <coughs> เป็นคุยปึ้งคุยปึ้ง เออคุยเป็นลูกคุยปึ้งเป็นบัวปึ้ง คุยปึ้ง อยู่ที่ไหนวันนั้นก็เออวันนั้นได้ลูกหญิงจ้วมเออวันนั้นลูกหญิงจ้วมเออวันนั้นไปเฮ้ ก้อยช่องมังกลาลงสมัยแข่งอำน้อย ย่อปล่อยช่องมังกลากันในเชียงชาแต่นางลาดเจียชาวันกายเอา ก็เป็นเมืองลงเปลี่ยนละกาตั้งเชียงอนาการไม่ปล่อยหลวงเจ็ดวันเจ็ดคืนในละกานำนาเฮก็มาคุณอีลวงใจละกะไลละกะลำละกะเล่นละกะชอมก่อนกันมาพี่กะสิงมังกลาวังวงเขียนเจ้าร้องความนางนอนเยา ลองเปียวแลตามวนเออลองเปียวแลตามวนเปียแก่นทอนเดนว่าลองเจ้าไหลตางจ้อยอ่อนเตรียมเปียงความชื่อใจ อันเราสิก็คุณนี่มังลองยามพวงมือเช้าผุงที่มาลันเตบุญยาว ลักกะก็เพชรเย็นเป็นคนหลายหลายเป็นชายเป็นสายทุกนาว่าออกคำนำนาเอาผู้ใดก็มาปีกสิเลมังกลาปันเจ้าจำใจ ตั้งเจเสียตาจ้อยอ่อนเตรียมเจียมของป้องสู่ข้าวกูวงยอดเจ้าสัมภาลองคำอะไรก็เป็นอันกระยินแก่นี้เทเสียนไว้กลางตานาต่างคุณเปียวเสียมเอากาดไว้นา อะไร ก็เป็นอาตังอาตังนางตั้งขุนแอปันนางจุนแอปันนางจอมชูกว้างมูจุงมาคำวันยามเถิกต่อ อาลองก็ถูกไล่จริงอาไตสีตาก็ถูกเถือกอาลองก็ถูกเจือกอะไรก็อาลองถูกร้อนร้อนนั่นว่าถูกไล่ร้อนด้วยจ้อยหนเตียงลูกมันนักก่อคุณโง่ สองว่าก้าวในอยู่เปียวกินชาเนี่ยปืนเจกลางมือเปียวคงดินยาวไว้ก็ใจเย็นคอมังจ้อเปียนาจอมไออมพุงเติงหรือเมืองจำจ้ากินเปียวมวนเป็นที่นักกาคบว่ามาอ่อนตัวตัวอ่อนยาวยอ ปล่อยสองมังกลาโลกันนี่ ลักกาเขาก็มาผ่าเหตุกุนร้อนร้อนนี่งามมาสองมังกลาตั้งขุนตั้งนางเหี่ยวไหมเฮ้ปีตามปุ่งนาเขาสมัยอยู่สมัครผิวเขาวันกันมามังกลาปันอาร้องว่าอองเสียตัวงสุจับปะเมียงกาลามองสุจับปะเมีย งกลาอองอาคาทุนอองจำปูจุนเนี่ยอองถึงแจกยำเลียวอองถึงเพียวเมืองจำเมืองกูลาแลคงเรียนอันเลยอยากขินชักลองลองอองเสียนดังเอ็นางกาวมาเป็นขวยปึงอองเสวันในหนึ่งเมามีวันเลออองเนื้อเจอเกี่ยวนวลอ่อนเป็นคนวันอ่องซื้อทุนวันชายอองยาตายขึ้นแค้นอันเลยก็โหเจอเจ้าเพี้ยนเหลมังกลาเกสีตามีผู้เฮาเชื่อหนูกันนาจังว่าอองมังกลาจอมกันปันดุคุยเฮาในเสาเมืองอูลาเจสีตาก็มีก็หักก่อเปียงสามด้วยปาดปางเสียงมังกลากาเย็นสกังด้วยตามังกลาคานจะกาวามาเยา กา นาในต้อยตานขานาสามปานจำน้อยน้อย ไว้ปางขทังตลา ยา ปานคุณหันนาตองคุณหันนาตวงนางตวงเนอจวงเมืองในยิ่งใจตาไหลชัยอาเชียงธรรม มาเจอมาขออาลองเจ้ามนเจอหนูคืออันมอนาได้มีผู้อาลองเจ้ามนเจอหนูเนอคติป่าแผ่น มันใจ ยายคมเต่านมจกมือเจ้าหมอนจอมยอดไข่หอมปานห้างแกนว่าแกน ก็เจ้ามวนตั้งเปียวลองหน่อแกนเจ้าไล่อยู่ไล่สร้างเมืองกลางอูหลาแคมฉากูเจออ่า อันเหลอชีก็ปารมีจุงครอบก็มูจุงเสืออานาเมอขาวทวนนอนหรือกวบอ่อนอ่อนอ่อนในล่างตั้งเปียวบนเสียงที่เลือนเนียนกวบอ่อนแกนนอนม้อยเนือขมันง่ายใจลูกปั่นความนมจกมือเจ้าปั่นไข่หนองเน ตันที่เมืองทุ่งขุนงูขุนเจ้าป้วมอิงข้างนางก็หมอวานนอนเมื่อกลางคืนตามอยมึนมอยเหมือนบ่าอียังหลองตาฮักมันทนขี้ป้นเหลือแกเสียงเจ็ดเอก่อวันเจ้าจอมใจโค้งกะไหลคาโค้งกะไหลคามาเดี๋ยวน้องหมอยาย สงอาลองเปียวเลตาหมดเออกามาเจจิมเจเต็มต้นเอออากูสู่เจ้ายามอนยาวกาแม่เล่นนอนหนูพักกอนว่าตัวเมาแกนห้างเปียวเนียนขึ้นขมันสาย อาลองเจ้ามือเปียววางอ่อนหนอเนนากาปืนเนนากานั่นมันมันเอวการก้อยกากำในขึ้นน้องหลายหลาย ต่อตาเดียตานต้อยตานขานสามลำจับขับอายังกาสะพอหอนี้หอมีนี่จ่อลองปานนั้นเมื่อจันขาวนูโฮมปูขังช่องขาวฟองปัดตัว เมืองหลงลากาขิงยำสายแด ลองเปียวลองเชื่อจ้าเจอเจ้าคุณอาลองแม่นพองช่างเศร้าย้อนเป้ากิ่งเผือการลองตั้งจานมาหนอนนี้ไหลนางก่อตั้งห้างมาพอให้สมอให้จวดล้างเจ้าลองว่าเนี่ยตาปูส่งศึกวันเตวันว่านาสีตาวันลาดตัวอาล่องท่านปอปีลมต้องไม่เข้าเลยก็มีเอา จะว่าหรือปืนก็เมืองกวนยาวปลองนวลก็ยังเสือ อาเจสีว่ามือปานลำเกสีเมียเกสีเมียวคำตกสีเนอพี่หิงอาปิวอาปลองตั้งห่างดีก็เขาที่หมื่นมอนนางกลางข่าวก็เป็นอาสาวนนทาเนวีวันกาอาลองพลามือเศร้าเตียนนางแล้วก็ขึ้นคำวันชายอาลองแต่ช่างเศร้าเตียนลักกาทุ่งมือกะตาลายคำวันชายยินมุนเปียวสว่างควางคุณอุลาทางตานาทานีปีโตโหโนริสากำในต้อยตานข้านถามปานจำยองยองข้านันอาลองบุญเชื่อใจคำมันเหนือนวนวางคติปาย ก็ยากากำในตัดยับดิสัตว์แต่หาตาเดียบดิสิตาด้วยตันคันสามในไว้สวนาพาเพื่อกาปานาน้ำเนียนเฮาแจนเจจับอาลาอาลานางอาสมาพาร้องเจ้าเมื่อเป็นลูกก็ขวยเงาเจ้าปืนอุลาปืนเจกลางนางว่าช้ำสวา ใจหนแจบสีตาในกว่าจอมเจ้าจอมมอน ใน จิตงาหือตรงไว้ควางหน้าลวงใจอาลวงก็ยินฮักแสงแจ่นหือเปียดนางยศหมอซอยหมออ่อนอื่นอ้ออื่นมือขึ้นไว้กันวัน สากันในตาเรียบริสิดาว่าที่หนุ่มเท่าเจ้าข้าป้าพี่เออที่ในไปรู้ก่อนสอนผ้าเปื้อกาเฮือหน่ายย่องหยันอีกนาหนึ่งจินว่าสังทาลูตกายี่เลจากะตังเสียตังหลงตราธรรมติสนาต่อที่ไว้โพดปงยาวสองสิทธวจ้าจินาตะกะเฮาเขากูคุณกูนางป่อจางอ้อกันหยอจินนาไปได้แผ่วมือไก่แผ่วถึงจองยางบัวจอสุจูจำหาก็พี่ละมุนจางเผียวมาห่อปันตลาในสีนายามพ้องถิงจ้องลงและไทยตีสนาต่ออาตลาเจ้าอาปากว่าตีหนุ่มล้อเท่าพะก็ขยินได้ยินว่าสว่าจีนาปังปุจีไม่นั่นไอ้ตัว ภายปะเนเสียเจ้าทำหมอเดียฐานะจ้องลงเมืองนายยิงอาจารย์เป็นตะกาตั้งหลายพระก็เจอหมายมองเย็นดินหน้าหอมก็อุมอมตะลาโจจาก็กาตั้งเสียงตั้งดองเมียโรงคือเปิดถอมาความถอมาธรรมติสนาตัว ยังใจกาตั้งไหลเมื่อขึ้นอาชายินมุนเกียนเปียวว่าเปียวกามาในตาเดียบริสิตาเตตันข้าในไว้สิลูกก่อนชวนภาเปื่อกาเฮือหนากุนันยัน อ่ามันแก่นก่อยโอนเฮอประมูลเสือสาก้อยกาคำมันในดีไว้ดูก่อนย่อตะกาวเขาว่าก้อยกาข้ามาพูดก่อก้อยเบี้ยถูกแจ้งซาตหนึ่งมามาอ่าข้านาหนึ่งมามาเอเผอต้องตาธรรมวงแก่นเจ้าห้วยพอช่วยกูต่อก้อยกาคำในเขาก็ยินอุ่นหาใจคอโปเฮอมิงมิงยิงเลลอใจนายหน้าลงพอเลยก็ตุงธรรมติสนาดีไว้คือไว้ปางก้อยก้อยกาเฮาเป้ยินแทงคำพูดที่ซ้ำจังมาหน้าตาไว้เป็นตานขันได้ผกอยอสองปองมือขึ้นคือนาว่าขันวาสาโทกู้สู่ยองกุงยากู้ถูกู้สู่ธรรมสวนาเผยก็อืออิงปึงเมื่อยังเสาเลียงกวางโมคานเลยตามุนอยมุนอฮะ อืม แม่แล้วเนาะ แต่กามาแต่กาปวงสุรกองตั้งสิ่งตั้งหลายเฮาเขาฐานะเสียเจ้าธรรมติยาฐานะเมืองนาย และเป็นเงาเจ้าธรรมะสาวนาพวกกุตลาในมักไลผู้อาลุสันตาเจ้าตนาในถ่อมยินเสียวเด้อลือสินเมากาตายิงตั้งใจเมืองได้ประมาณตั้งสิ่งตั้งหลายกูวันกูพวกกูยอมชื่อเลยมาถ่อมชื่อเลยมายินเย่ย้ำเหลียวตัวนางจังในจังไว้เสียตราต่อพระเป็นเจ้าเป็นปัดหนึ่งอยู่ยาวก้อยกาตราอันวางไว้ในจึงตะกาวเขากูได้พิษกายกรรมกูได้พิษวจีกรรมกูได้พิษมโนกรรมกูได้พิษตามจู้ตะลึกสามป้าแหละจ่องได้มีดังสอชิบนิ้วหาต่างหน้าช่องห้าเฮ็ดดังหมอกโมเอาตัวเฮ็ดดังผืนแดงเสียวเดียว ผืนแสนต้องล้านจ่องในวันใบคูบเลยคู่ไว้พุทธธรรมะสังฆะอาทิยตนาต่อเจ้าสามป้ากันต่อพระกันต่อตรากันต่อเสงขาว่าเจ้าหนังนายเสียวดังอนุตกะเขาเขามาเฮปรมาตาปรมาธรรมะสวนาตีนากู้สูในจึงกู้สูนี่กุงกุงอายุมันจึงห่มเฮเป้สีอันตรีตั้งสิ่งตั้งหลายเด้ห่มเฮเป้สีพี่หมูดีตั้งสิ่งตั้งหลายเด้ห่มเฮเป้สีเมียวหมอกว้างเอาหมอเมียวหมอกว้างตั้งสิ่งตั้งหลายเด้เมียวอันหมอดีนั่นเช่นรอลอช้างกลางสีอื่นเหลี่ยงเปียงย่องกันจ้องตั้งสิ่งลอช้างกลางสีเมียวเนี่ยเมียวเวียงเจียงตุงตั้งสิ่งเอาได้กล่าววันตามเมื่อนาเมียวหมอดีนั่นอย่าให้ได้กิจอะไรคล้องล่วงดีแสนปืนสีเย้าล่วงดีล่วงเมียตั้ง ตั้งสิ่งตั้งหลายนั่นเขาเลยจอดถึงวันหน้าผาตั้งติมวันติมหน้าติมพื้นติมเย่ติมนิ้วติมเวียงตั้งสิ่งตั้งหลายอะไรกินอะไรหลู่อะไรอยู่ด้วยอายุวันนาสุขาปราปฏิภาณาอาจุกิงาป้าอาจุกิสีป้าอาจุได้ถอนตราอะไรขันจ้าจามจ้ากาวันตาเมื่อนากู้สู่เฮียงก็โตโกสังกอมันก้าวถูกเฮดังก็เฮียงก็โตโกสังกอมันช่างตั้งยันขึ้น เขาเลยกินหนังลาวเขาหนังเรือเขาเลยมือหนังตรักกันว่าท่านกาเมียดน้องเสนน้องคำพูดมาจีหน่อยสมุฮือมากูจัดเมียดมากูป่านตั้งผ่านอย่างหูตั้งรูอย่างนี้ตั้งดีนั่นอะไรขันจ้าจันจ้าไอ้เจ้าถ่อมตรานั่นนางกามต้องห้องใส่ตะกาวเขาใครเป็นชื่อใครเมือกคือใครจอกชื่อใครมีชื่อใครมากชื่อเนี่ยก็สิบนิ้วต่างหน้าสีแดงสองห้าเป็นหมกหมูเอาตัวให้ดังเพลินหลังต่างไว้ได้เขาได้ชุดต่อพอนะอ่าย้อนเอาปักหน้าพุทธธรรมสังฆะอดีตนะต่อเจ้าสามบ้าเขาได้ขันจ้าจามจ้าไอ้เจ้าสืบเฮงมันเสียวเนี่ยก็เป็นตามสีป้านั่นพูดว่างข้างดอดเป็นสีเสียวกูเลยผ่าไรหนูกูเลยขู่เลยหุ่นเลยมอกูเลยผ่าเลยพอตรานั่นการสิ่งตั้งหลายต้องว่าเวนัดกัดหาต้องว่าแค่รถพูดสีสีเสียวเนี่ยคือเลยอยู่งามแข้งแขนกาเขาเขาก็เจนปีนี้คือข้ามังกลาปันกูโกโกกวนเมื่อนาถาเข้าไปมาพระเป็นเจ้าปัวมาเลยว่าเขาได้ฮุบเลยมักราผุดรานี่ปั่นช้ำชาตราเขาได้มักสีจันโพสีจันมักซอตามักซอตาคูอลูเผออลูมันชั่วยอดเอาเต็มเต็มทุนทุนสักกำเลยตาเจ้าตาหน้าหลูกตานถามยินราเขาเนาะ